สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาใส่ใจสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ อาการปวดประจำเดือนเรียกได้ว่าเป็นความทุกข์ทรมานอย่างหนึ่งของผู้หญิงเลยนะคะ บางคนมีอาการปวดมากจนไม่สามารถลุกขึ้นทำอะไรได้เลย แต่โดยส่วนมากอาการปวดจะค่อยๆหายไปเมื่อผ่านการคลอดบุตร หรือเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น แต่สำหรับแขกรับเชิญวัย 59 ปีของเราในวันนี้ เธอยังคงประสบกับปัญหาการปวดท้องประจำเดือน ทางออกในการแก้ไขปัญหาสุขภาพดังกล่าวของเธอคืออะไร ไปติดตามจากคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าสาลี่
สวัสดีลูก
สวยจังเลย สวยแบบนี้ประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
เออทำนามั่งก็เลี้ยงหมูมั่งอะไรเนี่ยลูก
จริงเหรอ
จริงลูก
ไม่ได้แอบรับจ็อบไปเป็นดาราเหรอคะ
เปล่าเปล่าหรอกลูก
อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้าคะ
ห้าสิบเจ็ดเลยมั้ง
ห้าสิบเจ็ดแล้ว
อ่า ห้าสิบเจ็ด
คุณผู้ชมคะ ดูสิคะผู้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปี <laughs> เทียบกับดิฉัน <laughs> ไม่ต่างกันเลย
อืม
นะคะ ไม่ต่างกันเลยจริงๆ แล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณป้าเราทราบมาว่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพ
ใช่ลูก
มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก็เพิกมีประจำเดือนมั่ง แล้วก็ความดันไขมันอยู่เนี้ย
มีประจำเดือนคือคือยังไงคะปวดท้อง
อืม ปวดท้องอ่ะ พอจะมีพอถึงกำหนดแล้วจะมา แต่จะปวดท้อง ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยอยากนอนอย่างเดียว
อื ม ค่ะ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้เราทำยังไงคะ
ก็ไม่ก็พอนั่นมันก็หายนะลูกก็กินยาก็หายไป
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็กินยามาเรื่อย กินยาเพื่อแก้ปวดนี้เหรอคะ
แก้ปวด แล้วตอนนี้พอป้ามาได้เห็ดเนี่ย ก็กินเข้าไปพอมีเข้า มันก็ไปทำอะไรต่ออะไรได้ลูก
แล้วทรมานแค่ไหนคะตอนที่ปวด
มันก็ทนได้นะลูกมันก็ไม่นะไม่มาก
ค่ะ
เกินไปละลูก
ค่ะ แต่ว่าก็ไปทำงานลำบากหน่อย
อืม อ่าก็ลำบากหน่อย ไปทำนามั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
ช่วยลุงมั่งอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ
แต่บางทีเขาไม่ค่อยให้ไปหรอกเลี้ยงหมูอย่างเดียว
ก็เป็นห่วงเนาะก็อยากให้อยู่บ้านเนาะนะคะอันนี้เนี่ยนอกจากอาการปวดประจำเดือนที่เรามีมานาน
อืม
พอดื่มน้ำเพชรแล้วเราดีขึ้นนะ
ดีขึ้นลูก
จน เราไปไหนต่อไหนได้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแต่ก่อน
แล้วกำลังดีนะลูกนะไม่ไม่เพลียไม่อะไร จริงๆกินเห็ดเนี่ยดีจริงๆลูก
ค่ะ ค่ะ จากแต่ก่อนที่เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพกับทุกวันนี้ที่โอ้อะไรก็สบาย ไปไหนมาไหนสบายทำงานได้สบาย มีความสุขมากแค่ไหนคะ
ก็มีความสุขเยอะเชียวก็สองคนตายายนะไม่ได้
ดูสิ พูดไปทำตาหวานไปอ่ะ
เก่งจัง
โอ้ นี่ยืนยันเลยนะว่ามีความสุขจริง ๆนะคะ
จริงๆ
นะ
แล้ว
หน้าตาก็สดใสมีเพื่อนๆทักไหมคะว่าอุ้ยทำไม
ทักทักไปเล่นละครเนี่ย แฟนพวกสมจิตพวกเนี้ยไปเล่นละครด้วยกัน
นี่เห็นไหมบอกแล้วเป็นเป็นดาราเห็นไหมหลุดออกมา
อืม เขาบอกเขาเรียกป้า อุ้ย
ค่ะ
เฮ้ยหน้ามึงข่าวว่ามึงใช้อะไร กูไม่ได้ใช้อะไร กูกินน้ำเห็ดอย่างเดียว บ้านนี้เขาก็กินเนี่ยบ้านพี่หงาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืมเขาบอกเขาไปนาสบาย
ค่ะ
นี่พูดจริง ๆนะลูกไม่โกหก
จ้ะ
กินดี
สัญญานะสัญญา
สัญญา สัญ
ค่ะอ่ะเชื่อเชื่อแล้วนะว่าคุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขมากๆด้วยนะคะ
จริงๆเชื่อนะลูกอืม แข็งแรงดี
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งก็เลยมีของขวัญมามอบให้ด้วย
เออ
อ๋อนะคะ นั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ เสริมความแข็งแรงให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ มอบให้กับคุณป้าเลยค่ะ
อย่างลูกอืม
ขอบพระคุณนะคะ
ให้เจริญเจริญนะลูกนะ
โอ้ขอบพระคุณมาก
ให้สวยอย่างนี้ตลอดไปเชียว
เอาให้ได้ครึ่งหนึ่งของคุณป้าค่ะถ้าเกิดหนูอายุขนาดนี้แล้วก็สวยให้ได้ครึ่งหนึ่งของคุณป้านี่หนูพอใจละ
ปัญหาสุขภาพส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดสมดุลของร่างกายและพฤติกรรมการใช้ชีวิต ลุกขึ้นมาสร้างเกราะป้องกันสุขภาพด้วยการเริ่มต้นเสริมสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายของเรา โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ